สวัสดีครับ เอฟ ซี หนุ่มพนาชาแนลและ เพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากเราขึ้นมากราบไหว้ พระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลาย บนภูเขาแห่งนี้กันแล้ว ต่อไปหนุ่มพนาชาแนลจะพามาเยี่ยมชม สวนกระบองเพชรหายากที่อยู่บน ภูเขาแห่งนี้นะครับ ซึ่งทางวัดได้จัดเรือน เพาะชำ ต้นกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆให้นักท่องเที่ยวและผู้มากราบไหว้พระได้ชื่นชมกันนะครับผม เชิญขึ้นมา ดูในเรือนเพาะชำแห่งนี้กับหนุ่มพนาชาแนลได้เลยครับ สวยงามมากๆครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหนุ่มพนาชาแนลได้ดีมาตลอดครับ ขอบคุณมากนะครับ นี้จะพามาเยี่ยม สวน กระบองเพชรสวยๆงามๆบน วัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายแห่งนี้นะครับ ดูนะครับ กระบองเพชรสวยๆงามๆนะกระบองเพชรสวยๆครับผมบนวัดแห่งนี้ชื่ออะไรนั่น ทางวัดไม่ได้ เขียนป้ายปักไว้นะครับ ผมก็มาถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูถึงกระบองเพชรยักษ์ครับ นี่คือกระบองเพชรยักษ์นั่นแหละเราพูดง่ายๆสวยงามมากครับ กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ครับกลมๆสวยครับนี้ตอนนี้ยังไม่ดอกครับ สายพันธุ์นี้ มาดูสายพันธุ์ทางนี้นะครับ นี่ก็สวยงามครับ นี่สายพันธุ์นี้ดอกไปนึงเรามาช้าไปหน่อยนี่เขาดอกไปแล้วครับ ดูตอนกลางวันสายพันธุ์นี้ก็สวยครับดู สวยงามมากครับ ดูดอก มีอีกสายพันธุ์ครับ ตูมๆสวยงามมากครับกระบองเพชร มันอะไรครับ นี่เขาก็ดอกนะครับเนี่ยแต่มาไม่ทัน เลยเพราะเขาจะดอกตอนเช้านะครับ กระบองเพชรห้ามจับ หรือขึ้นเหยียบนะครับนี่คือคำเตือนของการดูกระบองเพชรตรงนี้นะครับผม ความสวยงามของกระบองเพชรตรงนี้สวยงามมากครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นครับกระบองเพชรสายพันธุ์ตรงนี้ครับ สวยมากครับ ดูสิ นี่ครับนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ไม่กล้าเอาไปถ่ายใกล้ครับกลัวโดนหนามเขาครับหนามเขาจะแหลมคมมาก นี่เป็นประกายดาวเลยครับ นี่ก็สวยครับ สายพันธุ์อะไรเนี่ยมะนาวก็ไม่รู้จักนะครับเนี่ย ก็พามาเยี่ยมชมกันนั่นดอกสีเหลือง กลุ่มนั้นก็สวยมากครับ พันธุ์นี้ หูสายพันธุ์นี้ใหญ่มากโหสวยมากเลยครับสายพันธุ์นี้ เฉพาะต้นนี้ มีลูกมีเต้า โอ้ยสวยงามมากครับ กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ วันนี้ก็ ไม่เคยเห็นนะครับเคยเห็นครั้งหนึ่งในสวนหลวงรเก้าแต่ไม่ได้สวยงามแบบที่นี่ นี่สวยงามมากครับอันนี้เลย นี่ครับนี่ครับแบบนี้เห็นดอกเขาเลยครับเนี่ย ดอกบองเพชรตรงนี้นะครับดอกสีเหลืองสวยครับ นี่ดอกสีเหลืองครับเนี่ยนี่ครับดอก นี่คือตุ้มๆเขาครับเนี่ยนี่ยังไม่ดอกครับ พันนี้ดอกให้ดูครับ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้ดอกสีชมพู เล็กครับรอบ ต้นเล็กเขาครับ นี่ครับตัวนี้ก็สวยครับ ตัวนี้ยังไม่ดอกครับ สวยงามมากครับบองเพชรตรงนี้ นี่ก็สวยครับอันนี้อีกพันหนึ่งครับ เขามีชื่อของเขานะครับแต่ทางวัดไม่ได้ ปักชื่อไว้ผมก็เลยไม่กล้าบอก เอฟ ซี ว่าเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์อะไรนะครับ สวยงามมากๆครับกระบองเพชร ที่วัดพระเจ้า หลวงม่อนพระเจ้าหลายตรงนี้นะครับใครขึ้นมากราบไหว้พระธาตุแห่งนี้ก็ขึ้นมาอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชม เรือนกระบองเพชรตรงนี้นะครับผมจะมีกระบองเพชรสวยๆให้เราได้ ดูกันนะครับดูความสวยงามของกระบองเพชร ตรงนี้ครับเว้ยอันนี้อย่างกับงูเลยพันกัน นี่ครับเป็นงูเขียวครับสายพันธุ์นี้ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์นี้ก็ดอกครับเนี่ยดอกเล็กๆนี่คือสายพันธุ์ของกระบองเพชร สวยๆงามๆมาฝากนะครับนี่ ดูความสวยงาม กระบองเพชรอีกต้นครับ อีกสายพันธุ์ คือกระบองเพชรตัวนี้ครับ อันนี้เขาคงดอกไปแล้วนะครับเนี่ยนี่รอยดอกเขาที่ไม่ทันไม่ทัน นี่ก็สายพันธุ์ที่บอกนะครับ คงจะไม่ดอก ก็สวยสายพันธุ์นี้ งดงามของกระบองเพชรตรงนี้ครับ นี่ก็ดอกครับนี่ดอกเล็กๆครับนี่สายพันธุ์นี้ นี่ต้นเขาครับนี่ก็สวยครับแนวดาว แนวประกายดาวครับ ดอกครับดอกเขาเล็กๆนี่ครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์ ดูสายพันธุ์นี้ครับ สายพันธุ์นี้ยิ่งสวยเลยครับ สวยมากๆ โอ้ยสวยมากสายพันธุ์นี้ ความสวยงามของน้องเขาครับ โอ้โหสุดยอด ครับสวยมากครับ สายพันธุ์นี้ ดูส่วนนี้กันต่อครับ ส่วนนี้ก็สวยครับส่วนนี้ นี่ก็เป็นอีกหลายสายพันธุ์ อันนี้เหมือนเต่าเลยสายพันธุ์อะไรเนี่ยจะจิ้มตูดโบเนี่ย นี่เหมือนเต่าเลยครับเอออันนี้มีดอกมีเมล็ด มีเม็ดนะครับมันมีนี่ ครับ นี่มีดอกเล็กๆสีขาวครับนี่เป็นปื้น เป็นปื้นติดไปเลยครับนี่จะออกดอกเล็กๆครับ มีดอกสีขาวๆสวยงามมากครับ ตรงนี้สวนกระบองเพชรตรงนี้ครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนของเขานะครับ นี่กระบองเพชรตรงนี้ วัดแห่งนี้สวยจริงๆ ดอกเขาครับ ครับ คุ้มครับขึ้นมาตรงนี้มาดูพระธาตุแล้ว นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งกระบองเพชร ที่วัดแห่งนี้ มีความสวยงาม กระบองเพชรตรงนี้นะครับนี่ต้นเล็กๆ นี่ก็เล็กๆครับสวย นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์นี้เห็นบ่อยครับสายพันธุ์นี้ นี่ก็ดอกออกดอกออกช่อ สายพันธุ์เล็กๆกันต่อครับ มองเพชร สวยงามครับ โอ้ยแม่เจ้าใหญ่มาก นี่พันธุ์อะไรเนี่ย โอ้ยยังกับเก้าอี้นั่งได้เลย โอ้ยแม่เจ้า โอ้ยสวนตรงนี้สวยมากนี่กระบองเพชรสายพันธุ์อะไร ใครรู้จักบ้างใหญ่มาก ห้ามจับนะครับ ดูแต่ตา มือจะต้องของจะเสียนะครับ กระบองเพชรสวยๆงามๆที่บนวัดแห่งนี้นะครับ นี่แม่เจ้าใหญ่มาก โอ้ยใครตกลงไปนั่งตรงนั้นเนาะ จิ้มตูด ไม่อยากนึกภาพเลยแหลมแหลม สวยงามมากครับโอ้ย กระบองเพชรสวยงามตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามเลยเดี๋ยวตอนนี้กระบองเพชรกันนะครับตอนนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันเป็นช่อเป็นภูขึ้นไปครับ ความสวยงามของกระบองเพชรต้นนี้ครับ อันนี้ก็อีกต้นครับใบสีเทา นี่คล้ายๆกุหลาบหินแต่ใบเขาจะ สีเทา เอาไว้ไหนล่ะ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับต้นใหญ่ นี่ครับต้นต้นใหญ่ครับ นี่จะมีปุ๋ย แบบนี้เลยครับ มีใบเล็กๆๆๆครับ ย้อยฟูขึ้นมาครับ มีสายพันธุ์ ส่วนนั้นจะเป็น แบบเลื้อยครับ โอ้ยสวยมาก ของเพชรสายพันธุ์ต่างๆนะครับนนอีกสายพันธุ์หนึ่ง อีกสายพันธุ์ ครับสวยงามครับ อันนี้เป็นแท่งใหญ่ครับเนี่ย อันนี้คนตกใส่เนาะตายเลยเนี่ย สายพันธุ์นี้ ความงดงามของกระบองเพชรตรงนี้ แห่งนี้ ครับ ครับ คือความงดงามของกระบองเพชรตรงนี้ครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนครับเราชอบอยู่ ดินภูเขาไฟดินแบบนี้นะครับดินของ ส่วน กระบองเพชรตรงนี้นะครับ ครับความงดงามครับ นี่ยังดอกไม้เลย โอ้ยอันนี้ก็สวยครับ นี่ดอกกุหลาบชัดๆเลยครับสวยมาก ดูใบเขาออกมาเหมือนดอกไม้เลยครับ นี่สวยงามมาก ครับ คลิป การเยี่ยมชม กระบองเพชรสวยๆงามๆ ก็คงมีแค่นี้นะครับ ดูนะครับ ความสวยงามของกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆตรงนี้นะ นั้นก็ดอกสีเหลือง มันก็มีดอกครับ คลิปการเยี่ยมชมกระบองเพชรของหนุ่มพนาชาแนลก็คงมี เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ ครับนี่คืออีกหนึ่งต้นนะครับอันนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่ ต้นไม้กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ครับที่พบเจอตรงทางขึ้นวัด พระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายตรงนี้นะครับนั่นคือกระบองเพชรสายพันธุ์อะไร ก็รู้ๆว่าเป็นกระบองเพชรแน่นะครับแต่เป็นกระบองเพชร เขียวๆนั่นคือใบเขานะครับไม่ใช่หนาม นี่ครับนี่ส่วนนี้ของส่วนใบเขานะครับตรงนี้ นี่ไม่แหลมนะครับตรงนี้ไม่แหลม นิ่มครับ ในส่วนนี้ ส่วนหนามนั่นจับไม่ได้ครับหนามแหลมมาก หลังจากหนามเขาหมด ใบเขาก็จะขึ้นมานะครับกระบองเพชรสายพันธุ์นี้แซมอุ้ยเต็มเลย มีครับเนี่ยเขาจะแซมอยู่กับ ใบของเขานะครับ กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ยังไม่เคยเห็นนะครับ ใครรู้จักก็ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ สายรักต้นไม้ทั้งหลายดูนะครับ ว่ากระบองเพชรสายพันธุ์นี้ชื่ออะไรครับต้นใหญ่มากครับมีสองต้น ที่แรกมองไกลๆแค่ต้นสน สนเจดีย์สนสัตว์สูงๆนะครับแต่ไม่ใช่ครับเป็นกระบองเพชรนะครับ ครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพามาเยี่ยมชม วัดพระเจ้าหลวง ม่อนพระเจ้าหลาย ที่ บ้านตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ <coughs> วัดแห่งนี้อยู่ที่สูงชันพอประมาณเพราะจะสังเกตว่ามีต้นสนสองใบสามใบอยู่นะครับ นี้คือในส่วนของพระอุโบสถด่านแรกนะครับที่จะพาขึ้นมาเยี่ยมชมตรงจุด ของวัดแห่งนี้นะครับเป็นอุโบสถ ทางขึ้นวัดสวยสดงดงามครับทรงล้านนา ครับผมนี่คือความงดงาม มาดูต้นไม้สะดุดตาอยู่ต้นหนึ่งครับหนุ่มพนาเป็นคนที่ว่าเห็นต้นไม้แปลกๆแล้วอดถ่ายทำไม่ได้ ต้นไม้อะไรเนาะ แต่ว่ากระบองเพชร กระบองเพชรผีเปรตอันสูงๆนั้นก็ไม่ใช่อันนี้มันเป็นอีกแบบนะครับ นี่คือใบของเขาครับนี่คือ ต้นกระบองเพชรแปลกต้นนี้นะครับ ต้นสูงเลยครับเนี่ยครับ ใบเขาครับอยู่หน้าโบสถ์ตรงนี้ครับ แหลมขึ้นไปครับนี่คือต้นไม้แปลก ที่วัด พระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลายนะครับคือต้นไม้ต้นนี้ครับทำให้ดูใกล้ๆมีหนามครับต้นไม้นี้ครับใบจะเล็กๆครับนี่คือใบของเขานะครับ นี่คือต้นไม้แปลกที่นามาเห็นมันนี่ ตรงเจดีย์ ทางขึ้น ม่อนวัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลาย นะครับนี่คือต้นไม้ที่หนุ่มพนาเจอวันนี้ครับแปลกประหลาดครับ ต้นอะไรไม่มีป้ายบอกครับ นี่คือ หนุ่มพนาเป็นคนชอบต้นไม้ครับเจอต้นไม้แปลกๆก็จะอดมาถ่ายทำให้ก็เหมือนกับกระบองเพชรทั่วไปครับแต่ ต้นใหญ่มากสูงครับโน่นครับขึ้นไปเร็วนู่นครับ นี่คือต้นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งครับที่หนุ่มพนา ว่ามาฝาก เอฟ ซี วันนี้นะครับ นี่คือ ก็ สูงขึ้นไปราว สิบเมตรได้ครับต้นนี้ครับเนี่ยที่มาให้ดูต้นนี้นะครับ เห็นต้นไม้แปลกก็อดออกมาถ่ายทำให้ดูไม่ได้ครับ เร็วข้างบนก็เหมือนยอดกระบองเพชรทั่วไปนะครับ นี่คือ ต้นไม้ที่หนุ่มพนาสะดุดตาวันนี้นะครับ ครับคลิปการเยี่ยมชมพระอุโบสถทางขึ้นวัด ม่อนวัดพระเจ้าหลวงม่อนพระเจ้าหลาย ของหนุ่มพนาชาแนลวันนี้ก็มีสาระดีๆ ของพระอุโบสถทางขึ้นวัดและต้นไม้ประหลาดกระบองเพชรสายพันธุ์นี้มาฝาก เอฟ ซี นะครับผม ใครรู้จักต้นไม้กระบองเพชรสายพันธุ์นี้ ช่วยชี้แนะ บอกให้หนุ่มพนาชาแนลด้วยนะครับมันคือกระบองเพชรสายพันธุ์อะไรครับ สวยงามครับต้นนี้ครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับ แปลกมากครับต้นเขา เขาขึ้นเป็นกอเลยนะครับ <coughs> ครับ กอใหญ่มาก <coughs> มีคน ขโมยหักทางวัดไปปลูกก็คงจะเยอะนะในดูรอยหักรอยตัดเยอะครับ ไม่ค่อยค่อยเห็นต้นไม้แปลกๆแบบนี้นะครับ ครับ นี่คือต้นไม้แปลกที่อุโบสถ วัดแห่งนี้นะครับ